อย่าสะไปหลงตัวเอง ป้ามีธุรกิจใหญ่โตครับ เฮ็ดธุรกิจนี้มา 28 ปีครับ ธุรกิจครอบครัวของฉันทำมาโดนแล้วนะครับเด้อ อาชีพที่พ่อแม่ฉันสร้างขึ้นมา ทำให้ครอบครัวฉันมีอยู่มีกินจนฮอดมื้อนี้ คืออาชีพค้าขายเครื่องสีข้าว เว้าง่ายๆเด้อครับ ตอนนี้ป้าออกมาเต้นแทนลุงแล้ว ลาวรวยมาก่อนนะครับ ค้าขายโรงสีครับ ธุรกิจใหญ่โตครับ นี่คือป้าเพิ่นได้โพสต์ไว้เด้อครับเด้อ ลาวบ่ได้เกาะลูกเกาะหลานกิน มาถ่ายคลิปกิน มันแม่นบ่ครับพี่น้อง ผมบ่ฮู้ดอกว่าขายดีขนาดใดนะครับ ผมบ่ฮู้ว่าขายอยู่ไสดอก อันนี้ก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ หรือผู้ใดอยากไปซื้อก็ไปเด้อครับ โรงสีครับ สิได้ซอยสนับสนุนรายได้ลาวแหน่ครับผม นี่เพราะว่าหยัง เพราะว่าฮ้อนแทนลุงเด้ ก็บอกว่าบ่ให้เอาหลานไปเฮ็ดคอนเทนต์ นั่นล่ะครับ มันประเด็นที่มันเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้ก็คือนั่นล่ะครับ การทำคอนเทนต์ จนผู้ใหญ่บ้านลาวได้ออกมาเว้าในโพสต์นั่นล่ะครับว่า ถ่ายลูกถ่ายหลานลาวได้เดือนละ 5-6 แสน พี่น้องถ้าเบิ่งโลดมันแม่นจริงบ่ ผมว่าเลย ยิ่งกว่าหมอลักษณ์ฟันธงพุ้น ล้านเปอร์เซ็นต์ครับ หลักๆ คือตรงนี้เลยล่ะ เอ้า ตอนนี้โรงสีผู้ใดสิซื้อไปซุมื้อซุเว็นครับ ผมบ่ฮู้ดอกครับ ผู้ใดอยากซื้อก็ซื้อนั่นล่ะครับ ไปตั้งไว้กลางท่งกลางท่าเนี่ยก็แล้วแต่ดอกครับ โรงสีซุมื้อนี้มันมีทุกหมู่บ้านแล้วครับ ผู้ใดสิหาซื้อได้ตลอดทุกอย่าง อ้าว ก็ลองเบิ่งล่ะครับ แต่จั่งใดก็ตามเด้อครับ สิ่งที่มันเว้าแล้วก็มันสวนทางกันเด้ครับ ให้ว่าเชื่อ 100% ผมก็บ่เชื่อดอก ถ้าว่าบ่ได้เกี่ยวกับการเฮ็ดคอนเทนต์ทั้งหลายเนี่ยครับ เดี๋ยวผมไปหาข้อมูลมาให้เบิ่งครับ พี่น้องรอฟังโลดว่ามันสิขนาดใด สิได้หลายปานใดครับ เดี๋ยวผมหาข้อมูลมา ใช้เวลาบ่โดนดอกครับ เดี๋ยวมีคนส่งมาให้ครับ คนข้างในทั้งนั้นล่ะครับ แต่บ่ขอเอ่ยว่าผู้ใดดอก มันสิบ่ดีแก่เพิ่น มันหลายคนอยู่แล้วครับ ผู้สิให้ข้อมูลเนาะครับเนาะ จริงบ่จริงอ่ะ มันฮู้อยู่แก่ใจครับ ถ้าบ่ได้นี่เอาอิหยังมาเหยียบผมโลดครับ เอาเปเปเนี่ย ฟาตีนเปเปมาเหยียบผมโลดครับ รับรองว่าผมมีข้อมูลมาแน่นอนครับ ผมบ่ได้เว้าสุ่มสี่สุ่มห้าดอกครับ เฮ็ดหยังมันก็ต้องมีพยานหลักฐานครับ มันจั่งสิเชื่อได้ มาหาตั๋วกันบ่แม่นครับ สู่อย่างเนี่ยครับข่าวที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันมีมูลทั้งนั้นครับ ถ้าบ่มีนี่ เฮาก็บ่สามารถสิไปเว้าได้หรอกครับ แต่ขนาดผู้ใหญ่บ้านเรามีเราก็พยายามเราบ่ก็เปิดเผยคือกันครับเราแฮงชัดเจนตัวอยู่ในโตเลาเนาะแฮงคักตัวครับ เราก็ บ่อยากให้เกิดเรื่องราวที่มันใหญ่โตเนาะเราพยายาม ให้มัน บ่ให้มันคักกว่านั้นนะครับ แต่คนรอบข้างเราทั้งนั้นเด้ครับ คนรอบข้างอดีต ภรรยาลาว ตอนนี้คือเป็นผู้จุดประเด็นต่างๆขึ้นมา เอาทั้งนี้ล่ะครับมันแตกแล้วก็ให้มันอันนี้เลยครับแบ่งชัดเจนเบิ่งติ ลูกลาวนี่เอา บ่ให้ไปถ่ายคอนเทนต์เบิ่งเอาสิหากินอยากใส่เนี่ยเอา อยากฮู้คือกันล่ะครับ เพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่าอย่าสะเก่งครับอยู่ซื่อๆดีแล้วครับบ่ต้องมาแสดงกล้ามดากให้คนอื่นฮู้ดอกครับ เฮ็ดหยังอยู่เงียบๆน่ะดีแล้วครับมันบ่เจ็บโต ถ้าเพิ่นน่ะถ้าคนคอมเมนต์เนี่ยเรายอมรับบ่ได้นี่อย่าเฮ็ดเป็นอันขาดครับ ส่วนของผมบ่ คอมเมนต์ลงไปครับ บ่ว่ากันครับเต็มที่เลยสิว่ากับผมก็บ่เป็นหยัง ผมก็เฮ็ดจั่งซี้คือเก่าล่ะ พอใจบ่พอใจก็บ่เป็นหยังครับผมก็เว้าใน สิ่งที่ผมเว้าได้ล่ะเนาะ อย่างอันนี้เพิ่นก็โพสต์เองครับเฮาบ่ได้ไปใส่ร้ายป้ายสีเด้ เพิ่น ขายโรงสีก็ขายโรงสีครับค้าขาย ก็ถือว่าเป็นอาชีพที่ดีครับสุจริต ถ้ามันขายได้ใหญ่โตมันก็ร่ำรวยครับอันนี้ก็บ่ว่ากันล่ะครับสิอาชีพหยังก็ตาม แต่ถ้าให้ว่าถ้าบ่เอาลูกหลานไปเฮ็ดคอนเทนต์นี่ผมบ่เชื่อเป็นอันขาดเด้อครับเด้อ จั่งใดก็มีแน่นอนครับถ้าบ่ได้นำเพจบ่ถ้าบ่มีรายได้แบบนี้บ่ โอ้โห ผมบ่ สิว่าอิหยังล่ะมันว่าการพนอกการพนันมันก็บ่ได้ครับผมบ่เอาหยังจักแนวก็ได้เอ้า หรือว่าพี่น้อง FC ว่าจั่งใดครับมันมีบ่ครับเอาในส่วนจั่งซี้ เราที่ไปทำคอนเทนต์จั่งซั้นน่ะ ของหลวงพ่อยามมันถูกบ่ครับ เอาไปถ่ายไปหยังน่ะมันก็เป็นคอนเทนต์ทั้งนั้นล่ะครับ ผมบ่เชื่อว่ามันบ่เรียกคอนเทนต์มันเรียกว่าหยัง การที่เอาไปเฮ็ดแบบนั้น นี่ครับ คือสิ่งที่ผมอยากให้ฮู้ อยากให้เห็นนั่นล่ะครับผมพยายามเอาความจริงเอามาเปิดเผยนั่นล่ะครับ บ่ต้องเลยเพจใหญ่ๆนี่เขาเจ้าเอาแฮงเอาออกมาคักกูนี่พุ่นครับ อันนี้ผมแค่เว้าซื่อๆผมเว้าในส่วนที่คนน่ะ ข้างในน่ะเพิ่นเว้ามา หรือว่าสิเอาตัวเป็นๆมาเป็นพยานบ่ครับเพิ่นก็บ่กล้าล่ะครับ เพิ่นบ่กล้าครับเพิ่นอยู่ข้างในหั่นผู้ใดสิอยากออกมาเว้าครับ ทุกอย่างนะครับ มันมีเหตุมีผลของมันครับ มันมีมูลครับ มันก็ต้อง เอามาเว้า ความจริงมันคือความจริงครับ ความจริงเป็นสิ่งไม่ตาย แค่เฮากล้ายอมรับความจริงบ่แค่นั้นครับ นั่นล่ะครับ สู่อย่างสู่แนวมันเกิดขึ้นก็เพราะว่า ไผล่ะครับ ผมบ่ได้เฮ็ดเด้ผมอยู่ข้างนอกเด้ ผมคือคนนอกผมบ่ได้อยู่คนในที่อยู่ข้างในหั่นด้วยซ้ำผมแค่เว้าเรื่องราวความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้น ฝากแหน่เด้อครับเด้อ หรือว่า FC นั่นครับ แสดงความคิดเห็นได้ครับผมบ่ว่าเด้อ ผมน้อมรับในสิ่งที่ ท่านคอมเมนต์มาครับยินดีด้วยซ้ำครับ มีข้อมูลแน่ครับพวกท่านน่ะสิมีข้อมูลมากกว่าผมด้วยซ้ำเด้อ อันนี้ครับ แต่ว่า อย่างที่บอกครับข้อมูลมันเว้าเบิดบ่ได้ครับ ความจริง ที่มีอยู่หั่นโอ้ยมันอยู่ในอกนี่ครับแทบสิอยาก เอามาให้เบิ่งสู่อย่างสู่แนวนั่นล่ะครับ ก็ขอบคุณสู่ผู้สู่คนนะครับที่ติดตามให้กำลังใจกันครับ นั่นแหละครับผู้ใหญ่บ้านเราก็เฮาก็ซอยให้กำลังใจกันนะครับ ทุกอย่างเสมอมันเห็นเองนะครับ ถูกบ่ถูกเนี่ย ทุกคนเนี่ยรับรู้ได้ครับ เพียงแต่เฮาสิสนับสนุนผู้ใดต่อไปสิสรรเสริญไผต่อไปเนาะครับ ความถูกต้องความหยังกับพิจารณาเลยครับ ที่ผมเว้ามานี่ก็ ใส่วิทยาญาณเอาครับผมบ่ได้ว่าผมถูกนะครับ ทุกคนก็ว่า ถูกไผถูกมัน ผมก็เว้าในส่วนที่ผมรับรู้ข้อมูลมาจังซี่ล่ะครับ